นี่เลยนะครับ Ultra Rare ครับทั้งหกแบบมีครบเลย แต่สิ่งที่มันจะเป็นคอนเทนต์ก็คือเป็นแฟน ผมมีลายเซ็นอันนึงเว้ย เออ ได้มา แต่คือมาเห็นตอนแรกคือแบบแบบอย่างคอสมอสมีทุก type นะครับผม อ่า แล้วก็ ultraman อะไรยังไงก็เก็บตังค์กันไว้เยอะๆนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดอุลตร้าแมนนะครับ นี่เลยนะครับผมรอบเนี้ย Animate Run นะครับเขา X กับคิดคิดนะครับผมหมากฝรั่งนะ แล้วก็ปีเนี้ยออกมาเป็นการ์ดอุลตร้าแมนนะครับ ปีที่แล้วก็มีเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ทำรีวิวนะ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะ โอเค นี่นะครับผมดีไซน์ของตัวกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่นะแบบนี้นะ กล่องละ ยี่สิบ บาท หมากฝรั่งหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ลุ้นการ์ดเลเซอร์สามใบนะครับผม อ่า นี่ครับจะเป็นกล่องแบบนี้นะ นี่เห็นไหมโอเคนะครับผม นี่เลยนะครับเป็นตัวกล่องเนี่ยมีสองแบบนะครับ อันนั้นจะเป็นกล่องละยี่สิบ บาท แต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อเป็นยกแพ็คนะครับผมแพ็คใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็น สิบสอง อันนะครับผม สิบสอง กล่องแบบนี้เลยนะครับผมก็ตัวกล่องเนี่ยดูสวยนะครับอ่าก็จะมีซีโร่นะตัวโปรดผมแล้วก็กิงกะ แล้วก็ทาโร่นะครับผมอ่านี่เลย ก็เปิดกล่องขึ้นมานะครับ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะตั้งแบบมีขายในในอินและซีเอ็ดด้วยนะ คือจะตั้งเป็นแบบนี้เลยอ่ะนี่ยังไม่เคยยังไม่เคยแบบแกะตั้งเลยนะ แต่แกะการ์ดมาแล้วนะครับผม อี พี นี้อาจจะไม่ได้ลุ้นนะ ก็คือแบบมารีวิวคร่าวๆอ่ะช่างมันก็คือแบบเปิดมาเนี่ยนี่เลยจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็มีวางขายแล้วนะ คือตัวผมเองก็ pre มานะครับ pre-order มาเหมือนกันเลยนะครับผมก็ก็จะเป็นแบบว่าหนึ่งลังนะครับนี่หนึ่งลังจะเป็นแบบนี้มีทั้งหมดหกกล่องนะครับมีหกกล่องในนะครับผมก็สิบสอง ห้า หกสิบ สอง หก เจ็ดสิบสองนะครับหนึ่งลังใหญ่เนี่ยหนึ่งลังใหญ่ก็หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับผมก็จะมีทั้งหมดเออเราสามารถสุ่มได้ประมาณเจ็ดสิบสองครั้งนะครับผมแล้วก็มีหมากฝรั่งทั้งหมดเจ็ดสิบสองอันนะนี่ตัวกล่องเขาก็ดูแบบสวยดีนะถ้าเทียบกับเวอร์ชันเก่าอ่ะนะครับตัวกล่องนี้ก็มีแบบว่าพี่น้องอุลตร้านะครับผมก็จะเป็นแก๊งเลโอนะครับแล้วก็เซเว่นนะครับผมแอสตาเนี่ยครับนี่เลยนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมภายในกล่องเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะก็มาไปดูกันนะครับในกล่องนี้นะโอเคเดี๋ยวผมขอเอาออกนอกเฟรมก่อนนิดนึงเราเห็นกล่องกันไปแล้วนะครับก็ผมเองก็ซื้อมาตั้งแต่รอบ P นะครับคือซื้อตั้งแต่รอบ P เลยอ่ะเข้าเฟรมมาสักกล่องหนึ่งก็ได้อ่ะซื้อมาตั้งแต่รอบ P นะครับผม P ตอนแรกเลยนะก็คือรอบ P รอบนี้คือถ้าคุณ P ครบแปดลังนะครับผมก็จะได้การ์ด promo ครบเลยนะครับผมการ์ด promo เนี่ยก็คือแบบว่ามีทั้งหมดนะจริงๆอ่ะมันมีทั้งหมดสิบสองแบบนะครับผมแต่อันเนี้ยคือมัน pre รอบแรกเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดแบบคือถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าสิบสองแบบคือในหนึ่งลังอ่ะเขาจะแถมตัวนี้มาให้นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเช็คการ์ดเนาะ checklist นี่แบบนี้นะครับนี่เลย นี่ก็คือเราได้การ์ดใบไหนอ่ะคือสามารถมาตรวจดูได้เลยนะ คือ แล้วก็ นี่ครับด้านบนนะครับด้านบนของเขาเนี่ย เห็นว่ามันมีสิบสองอันใช่ป่ะแต่รอบแรกคือรอบ P เนี่ยมันมีทั้งหมดแปดแบบนะครับผมตัดออกไปก่อนนะคือถ้าใคร P ครบแปดลังเนี่ยก็คือจะได้ครบแปดแบบเลยนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่า P ไปกี่ลังนะครับผมอ่ะนะครับแต่อีกสี่แบบเนี่ยชัวร์ๆเลยนะเพราะผมสาวกนะครับผมกับ ร้านนี้นะครับคือ ลงในสัปดาห์หนังสือแน่นอนมาในทีวีแมกกาซีนแน่นอนนะครับผมอีกสี่แบบนะแต่แบบที่ผมอยากได้คือนี่เลยซีโร่นะครับนี่ซีโร่อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะละครับก็นี่นะครับก็มีให้เราเช็คแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Secret Rare นะครับที่มีสิบหกแบบนะครับผม Super Rare นะครับที่มีทั้งหมดเก้าสิบหกแบบแล้วก็ในส่วนของตัว Rare Card เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แบบนะครับผมแล้วก็ normal card เนี่ยก็มีอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าแบบถามว่าเปิดมาแล้วเนี่ยขาดไหมขาดเหมือนกันนะครับขนาดเปิดแบบครบเซตนะอ่าเปิดแบบครบเซตเหมือนกันนะก็ขาดนะครับผมแต่รอบนี้นะผมขอชมเลยนะว่าคือ Animate Run อ่ะ คือให้เราได้ลุ้น ยู อาร์ กันทุกคนเลยนะครับให้เราได้ลุ้น ยู อาร์ กันทุกคนเลยนะครับผมถือบอกตรงๆแล้วว่าใครเปิดหนึ่งลังได้ลุ้น ยู อาร์ แน่นอนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในนั้นนะมาดูทางนี้กันก่อนนะครับอ่ะคือในหนึ่งกล่องเนี่ยแบบนี้นะครับ เปิดมาปุ๊บข้างในเนี่ยก็จะมีหมากฝรั่งอยู่ข้างในหนึ่งอันแต่พอดีผมถอดออกไปหมดแล้วนะครับก็มีห้าร้อยกว่าอันนะครับผมอ่าพอเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นี่เลยนะครับ การ์ด ทั้งสามแบบนะแต่จริงๆตอนเปิดตอนแรกอ่ะคือเขาจะหันกลับด้านนะคือเขาไม่ได้หันด้านนี้นะคือแบบจะมาลุ้นกันหน่อยนะครับแต่นี่เลยเปิดมา อ่า คือการ์ดเนี่ยคือเขาแบบสวยมากเลยคือดีไซน์นะครับคือเขาแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าเป็น normal อ่ะจะเป็นแบบสีด้านไปนะครับผมก็จะเป็นแบบเป็น rare เป็น super rare นะครับผมหรือว่าเป็น ultra เนี่ยคือแบบว่ามันจะแบบไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละแบบที่เขาแบบเขาพิมพ์มานะอ่านี่นะครับเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูการ์ดกันนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนมุมกล้องนะครับอ่ะโอเคนะครับในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีแบบนี้ให้เราลุ้นนะครับถามว่าทำไมเขาถึงกลับด้านมา ผมก็คือว่าคือเราเปิดมาปกติเราจะเด็กๆลุ้นของเล่นนะเปิดมาโอ้ยได้เท่านี้ เช็คพอแล้วไม่แต่นี่คือมานั่งแบบลุ้นทีละใบเลยนะครับผมแบบค่อยมาลุ้นนะ turn ของฉันอะไรเงี้ยลุ้นมาปุ๊บว่าจะได้การ์ดหรือไม่ได้การ์ดนะครับอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะตัวการ์ดของผมอะได้ทำการแบบเปิดออกมาแล้วนะครับ เยอะนะคือเห็นที่เห็นข้างหลังตรงเนี้ย นี่คือการ์ดนะ เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยคือแบบโอ้โห นี่นะเป็นปึกเลยนะครับอันนี้เซตเซตนี้นี่ขาดใบเดียวนะขาดเบอร์ห้าสิบนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอ่อ super rare นะครับแต่ super rare บอกไว้ก่อนนะเขามีสองแบบนะคือมันจะเป็น super rare ที่เป็นแบบ ระยิบระยับแบบเนี้ย กับ super rare ที่เป็นแบบการ์ดแบบ เลเซอร์ คือแบบเป็นสีแบบสีเลเซอร์นะครับผมก็คือแบบอุ้ยสวยนะครับเอาเราไปไว้ตู้ไหนวะ เอออ๋อเราไปไว้ตรงนู้นนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมันก็จะเป็นนี่นี่เลเซอร์เลเซอร์แบบนี้เนี่ยถึงเป็นแบบ แบบเดียวกันนะ คือเป็นรูปเดียวกันแต่มันมีสองแบบ นะครับและซึ่งแบบเนี้ย หายากมากๆนะครับผมนะก็ก็ขาดหลายเบอร์เหมือนกันแต่เบอร์อันเนี้ยผมขาดห้าสิบ อันเดียวนะอ่ะโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูการ์ดกันนะครับว่าการ์ดเนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมก็ในแต่ละแบบนะก็อันนี้ผมครบนะ <laughs> ตอนนี้ผมครบนะครับผมก็ตัว เอส เอส อาร์ นะครับครบนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ normal ขาดเบอร์เดียวโซฟี่นะครับใครเจอผมที่งานก็อย่าลืมเอาการ์ดมาด้วยนะแล้วก็มาขอแลกกันได้นะครับคือมีซ้ำเยอะมากเลยทำตาราง list ไปแล้วอันนี้มีครบครับไทยนี้มีครบ นี่ จะบอกตรงๆว่าเขาเป็นลูกรักอะไรกับกิงกะมากๆเนี่ยเอากิงกะขึ้นตลอดเลยนะ จริงๆว่าผมก็ไม่ค่อยได้ดูกิงกะนะครับแต่ผมชอบซีโร่นะนี่แล้วก็เป็นแบบ type แบบนี้นะครับอ่าเป็นแบบเลเซอร์นะครับผม อ๋อและที่สำคัญนะคือในแต่ละกล่องเนี่ย คือเวลาเปิดออกมาเขาก็จะมีแบบให้ลุ้นแบบหลากหลายแบบนะคือไอตัวแฟ้มของเขาอะครับ เนี่ย มันก็จะมีแบบเนี้ย นี่ สวยไหม อ่า นี่ กล้องโฟกัสว่าไม่รู้ อ่ะเนี่ย คือถ้าถ้าถ้าไม่เห็นนะ ไม่ได้ใจร้ายนะต้องไปซื้อดูนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของตัวการ์ดกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับผมโอเค ตอบกดตอบให้หน่อยครับ มาเดี๋ยวเราไปดูการ์ดกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับในแต่ละใบเนาะก็มาดูกันใกล้ๆนะครับผมแต่จริงๆมันมี checklist อยู่แล้วนะครับอ่ะมาเดี๋ยวผมอาจจะไปไวนิดนึงนะ ก็คืออันนี้จะเป็นธรรมดานะครับการ์ดธรรมดาก็คือแบบว่าเป็นแบบว่ากึ่งแบบด้านๆแต่ว่าก็แบบ เงานะครับการ์ดมีความมีความเงาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยคือเขาจะเป็น New Generation Hero นะครับที่เราไปสู้ทัทรัตนะครับผมคือตัวการ์ดเนี่ยดูแบบ สวยงามมากๆเลยนะ ก็คืออันนี้คือจะเป็นการเปิดตัวของแต่ละ ultraman นะครับเขาจะมีบอกอยู่แล้วในคลิปในในหนังนะอ่าแต่เบอร์ที่ผมขาดเนี่ยจะเป็นเนี่ยสิบเก้านะครับแล้วพอไปเช็คสิบเก้าปุ๊บโอ้โห ท่านพี่โซฟี่นะครับ ท่านพี่โซฟี่เอาเล่นผมซะแล้วนะครับคือก็คงต้องไปซื้อในงานสัปดาห์หนังสืออีกแน่ๆนะครับอ่ะมานะครับผมแจ็คเอชทาโร่แปดสิบยูเลียนนะครับเบบี้อูสเบบี้อูส เซตอะเซอ่ะแล้วก็ในส่วนของฮิคารินะครับอ่ะมีมากันหมดเลยครับ คือคอสมอสคือมีทุก type ครับที่แนะนำในในหนังนะครับตอนนั้นนะก็การ์ดธรรมดานะครับอันนี้ผมมีแบบครบเลยนะครับแล้วก็การ์ดธรรมดาถามว่า ซ้ำเยอะไหมก็ดูจากกองแล้วคือแบบ รอบเนี้ยนะ Animate แล้วนะให้การ์ดมาแบบว่าที่แบบว่าคือถ้าสมมติว่าเราเราเก็บ run number มาสมมติผมซื้อมาหนึ่งลังนะ คือเขา ตัวซ้ำเนี่ยจะไม่ได้ซ้ำที่การ์ดธรรมดานะ แต่มันจะเป็นการซ้ำที่การ์ดแบบอือหือวิบวับเลเซอร์นะครับเนี่ยคือการ์ดอย่างเงี้ยเยอะคือถือว่าโอเคนะครับที่เขาให้แบบการ์ดเลเซอร์แบบ อุ้ยมันดูแบบมันดูแพงขึ้นมามันดูสีสันมันดูสวยงามครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าแบบซ้ำเยอะแยะมากมายเงี้ยคือแบบเราแบบ เอามา แต่งกระเป๋าห้อยอะไรพวกนี้ได้นะใส่กรอบอะไรเงี้ย นะครับ อ่ะต่อมานะครับเราก็จะขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอ่อการ์ดที่เป็น rare card นะครับ rare card เนี่ยผมมีครบเลยนะครับเนี่ยก็ไล่ไปนะครับใกล้ๆกิงกะสอง type วิกตอรี่สอง type อย่างเงี้ยครับ กิงกะวิกตอรี่ X X Armor นะครับผมอ่ะ X ไปนะครับ โอ X off คือมันเรียงตามซีรีส์ที่ที่ที่เราแบบ ที่แบบที่ออกฉายเลยนะครับ X off G G นะครับทุกร่างนะครับผม อ่าแล้วก็ ultraman ลูโซอุลตร้าแมนบูนะครับผมกีโจซีโร่ซีโร่บิยอนนะครับผมอันนี้อะไรอ่ะรีบูสป่ะอ่านะครับ ไทกะอะไรเนี่ยคือไล่ไปเลยนะครับแล้วก็จะไล่อุลตร้าแมนเก่าๆเราก็จะเห็นแบบอย่างคอสมอสมีทุก type นะครับผมอ่าแล้วก็อุลตร้าแมนอะไรวะรีเจนนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่โทฟี่อ่ะหกพี่น้องอุลตร้านะครับแปดพี่น้องอุลตร้านะครับ คือ สวยนะครับผม คือสวยทุกใบครับมันดูแบบ ระยิบระยับนะครับก็คือแบบเวลาโดนแสงอะไรเงี้ย คือแบบสวยงามมากๆเลยอันนี้คือเก้าสิบหกแบบนะครับก็ได้มาครบอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีซ้ำซ้ำเยอะไหมเยอะนะครับ ซ้ำเยอะถือว่าเป็นการรอบนี้ถือว่าเป็นการแบบว่า คือดีกว่า การ์ดในตลาดทั่วไปที่แบบว่าเฮ้ยคุณให้ซ้ำมาแต่คุณแบบให้ซ้ำมาเป็นแบบซ้ำงานแบบงานแบบสีอย่างเงี้ยคือ ไม่โอเคอะแต่คือรอบนี้คือเขาแบบให้ซ้ำแล้วเป็นซ้ำที่แบบเป็นการ์ดเลเซอร์อะเฮ้ยคือมันเจ๋งอะนะคือบอกตรงๆเลยว่าแบบมันเจ๋งมากๆเลยนะครับอ่ะแล้วเราก็ขึ้นไปดูในส่วนของตัวการ์ดเลเซอร์กันนะการ์ดเลเซอร์นี่ครับที่ผมแบบขาดเบอร์เดียวนะนี่ นี่คือแบบว่าท่าทางเนี่ยจะเหมือนกันถามว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันเดะนะครับอ่า คล้ายๆกันมันมีท่าทางคือในเลเซอร์บางบางบางอันเนี่ยก็ ไม่มีหน้าทางไม่มีท่าทางที่แบบ ยังไงอ่ะมันมีท่าทางแบบแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับ อ่ะบางอันก็แบบอาจจะมีซ้ำบ้างนะครับแต่ถามว่าคือต่อให้ซ้ำไปอ่ะความสวยมันไม่เหมือนกัน นะครับ อ่าความสวยมันไม่เหมือนกันนะเออแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแบบสอง type นะครับสองท่า นะครับต่อหนึ่งตัวโดยประมาณนะครับ อ่า คือ เนี่ยขาดเบอร์เดียวนะครับขาดเบอร์ห้าสิบ แต่ถามว่าจัดอีกไหมแน่นอนครับน่าจะเจอกันสัปดาห์หนังสือประมาณเดือนแบบแต่คลิปนี้ run ออกไปนะก็คือสัปดาห์หนังสือน่าจะเป็นตุลาครับ ยังไงคือไปแน่นอนเลย นะครับผมก็น่าจะมีสักสองลังนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับนี่นะครับแล้วก็สิ่งที่มันเหมือนกันนะครับ คือ อย่างอันนี้ที่ผมบอกว่า เลเซอร์ กับผมเรียกไม่ถูกนะกับอ่ะวิบวับแล้วกันนะ เนี่ยมัน คือมันสวยกันคนละแบบนะครับแล้วแต่คนชอบเลยนะครับแต่อันเนี้ยก็ดูแบบเป็น แบบสวยแบบเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ก็ดูแบบแสบตานิดนึงนะครับอ่ะดูแบบดูแต่ละ type ดิคืออ่ะเดี๋ยวผมเอาอีก type หนึ่งให้ดูนะครับที่เป็นกิงกระเหมือนกัน นี่ นี่ อ่ะเห็นไหมสวยนะครับก็ ถามว่าคอลเลกชันนี้ลงทุนมาแล้วถามว่าเปิดยันครบไหมคือคงต้องมีครบอะครับ นะ อ่ะแล้วต่อมานะครับผมจะขึ้นมาให้ดู กับ ในส่วนของตัว ตัวอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ultra rare ปะ เอ้ยไม่ใช่ ultra Super Secret Rare นะครับมีทั้งหมดสิบหกแบบนะครับก็จะเป็นแบบรวมอุลตร้าคือมันเป็นการแบบ คือมันมีแบบหลายแบบหลาย texture มากๆเลยในในในการ์ดแต่ละใบ นะครับ อันนี้รวมอ่ะรวมกิงกะวิกตอรี่ รวม X รวม Off รวมจีดอ่ะรวมเอ่ออุลตร้าแมนเอ่อโซ่ปะถ้าเรียกไม่ถูกคือไม่ได้ดูนะคือขออภัยเพราะว่าผมโตมากับยุคทีก้า นะครับผมโตมากับยุคทีก้าไม่จะไม่ได้จะไม่ได้ไม่ดู gen หลังแต่ถามว่า gen หลังที่ชื่นชอบชื่นชอบ X กับ Off นะครับ X กับ Off แต่ถ้าชื่นชอบอยู่ตัวเดียวคือซีโร่ละ ลูกรักซูบุเรยะอ่ะนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว ไทกะนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรวมทั้งหมดเลยของตัวร่างสุดยอดของ New Generation Hero นะครับ แล้วก็ ตัวแมนเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร Search ปะ อ่ะ คือระหว่างนั้นน่ะคือที่ใน New Generation Hero ฉายอ่ะมันจะมีในส่วนของตัว Trigger นะครับผมอ่า Trigger อยู่แล้วก็จะเป็น Decker นะครับก็คงยังไม่ได้เข้ามาน่าจะมาปีหน้ามั้งผมไม่รู้ว่าทาง Animate Run อ่ะจะเอาเข้ามาครบไหมนี่คือใบที่ผมอยากได้นะนี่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 โอ้โหแต่พอได้มาปุ๊บ ได้มาเยอะมากเลยนะครับผมก็อุลตร้าแมนซีโร่นะครับมีทุก type เลยไม่ว่าจะเป็นโคโรนานะครับผมสตองโคโรนาหรือว่าแบบ ถ้าเรียกเรียกผิดไงขออภัยนะซีโร่บิยอนนะครับผมแล้วก็ใส่ เกาะนะครับผมของโนอานะครับ อ่าต่อมาเบบี้อุสนะครับเบบี้อุสนะแล้วก็แม็กซ์โนอานะครับมีทุก type เลยนะครับผมโนอาหรือเน็กซัสนะครับ แล้วก็คอสมอสนะครับผมอ่าคอสมอสถึงว่า คุณเป็นอุลตร้าแมนความดีนะครับก็ไม่ค่อยฆ่าสัตว์ประหลาดเท่าไหร่นะครับ เน้นแบบว่ารักษาครับคือเมื่อก่อนกลับมาบ้านครับกลับมาจากโรงเรียนเอ้ยกลับมาจากโรงเรียนนะครับไม่กลับมาบ้านกลับมาจากโรงเรียนกลับมาบ้านกลับมาถึงบ้านปุ๊บจะดูประจำเลยช่องเจ็ดนะครับอุลตร้าแมนคอสมอสนะอ่าโอเคมาแล้วเรามาพูดกันถึงในส่วนของตัวนั่นแทน นี่เลยนะครับ Ultra Rare คือถามว่ารอบเนี้ยคือตอนแรกอะเปิดอะตอนแรกได้นะโอ้โหดีใจมากเลย คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะสิ่งที่จะพูดคือฟังดีๆก่อนคือ ยู อาร์ ปกติอะคือเป็นอะไรที่มันออกยากใช่ป่ะแต่รอบเนี้ยคือมีทุกลังถามว่าข้อดีในการมีทุกลังมันคืออะไรรู้ป่ะมันคือหนึ่งเลยอะมันสามารถ ที่จะแบบว่าเด็กๆทุกคนอะสามารถซื้อได้ คือซื้อแบบซื้อ ยู อาร์ คือซื้อ ยู อาร์ จากร้านค้าที่แบบว่าเฮ้ยคือเราเปิดหนึ่งลังดีกว่าที่แบบว่ามีการันตีแน่นอนว่าเอ้ยมันออก ยู อาร์ นะแต่ว่าเราจะไปลุ้นว่าจะเป็น ยู อาร์ อะไรนะครับเพราะว่าในซีซั่นที่แล้วเนี่ยถามว่าพูดตรงๆนะจากผู้ผู้ซื้อนะ ยู อาร์ ออกยาก แล้วคนที่จะได้คืออะไรคือคนที่เป็นนายทุนที่แบบ มีเงินเยอะๆซื้อเยอะๆคือถามว่าคนที่ซื้อไม่เยอะแล้วทำไงอ่ะ เขาก็แบบไม่ได้สิใช่ไหมเออแล้วพอผมมาเห็นในแบบใน Shopee อ่ะคุณเอามาขายกันทีแบบโอ้โห ห้าพัน เจ็ดพันครบเซตอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหมีแต่พ่อค้านะครับคือทำให้ถามว่านักสะสมอ่ะอย่างเรานะคือนักสะสมทุนไม่เยอะนะครับ ทุนไม่เยอะแต่เสือกเปิดกันครบทุกบล็อกเลยทุนไม่เยอะคือคือเราสามารถจับต้องได้นะครับก็ต้องขอบคุณรอบนี้ด้วยนะครับที่แบบว่าทำให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นการ์ดแบบว่าคือถามว่า ในการ์ดพิเศษอ่ะ ก็ที่มันหายากเนี่ยคือเราสามารถได้แตะทุกคนถามว่าวันนี้ถ้าสมมุติผมเปิด ผมเปิดแปดลังแล้วผมมีซ้ำสองลังใช่ไหมอ่ะอันนี้มีทั้งหมดหกใบผมมีซ้ำปุ๊บผมสามารถเอาไปแลกนัดเจอแลกกันได้อะไรเงี้ยหรือไปเจอที่งานมีคนที่สะสมเหมือนกันเขาขาดเบอร์ไหนเราก็แลกกันได้นะครับผมว่ารอบนี้เขาทำออกมาได้ดีนะในส่วนของตัว การ์ดที่แบบว่าทุกคนที่เราแบบสามารถจับต้องกับการ์ดตัวการ์ด rare ได้นะครับอ่าคือผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่าเนี่ยผมก็ได้มีครบเลยนะครับทั้งหกแบบมีครบเลยแต่สิ่งที่มันจะเป็นคอนเทนต์ก็คือเป็นแฟนเป็นแฟนที่แบบว่าเราซื้อมาอยู่แล้วคือ มันจะมีการ์ดที่เขาทำมาคืออ่าอาจจะเป็น ลายเซ็นท่านประธานนะครับ ก็คือถามว่าโอเครอบนี้เขามีมาสามสิบชุดในใน ยู อาร์ ผมไม่ได้สักใบอ่าไม่เป็นไรผมก็ถือว่าได้เข้าร่วมแล้วนะครับแต่รอบนี้ผมได้มานี่เพิ่งมาเห็นนะครับเพิ่งมาเห็นทีหลังเฮ้ยผมมีลายเซ็นอันนึงเว้ย เออได้มาแต่คือมาเห็นตอนแรกคือแบบคือเราแกะการ์ดเราก็ไม่ได้สนใจว่าเออเราได้อะไรใช่ป่ะเราก็โยนแยกเป็นกองแยกเป็นกองแยกเป็นกองผมมานั่งดูอีกทีเฮ้ยทำไมสีทองมันเยอะจังวะอ๋อนี่เขาใช้ปากกาตรงนี้ทองเนี่ยเซ็นนะเราได้ลายเซ็นมาหนึ่งอันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ได้ร่วมแคมเปญ นี้นะครับผมว่าบอกตรงๆนะว่าเรา ไอ ดี user เราติดตามตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางนะครับผมบน ไลน์ แล้วก็บน Facebook นะครับก็ที่คอยปั่นกระแสนะครับผมไม่ได้ปั่นหรอกก็ซื้อจริงก็อยากได้แหละเร่งก็อยู่ได้นะครับอ่าแล้วนี่ก็ซ้ำอีกหนึ่งคู่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเคเลยนะครับผมผมว่าถือว่าดีครับทุกคนได้ได้เล่นการ์ดแล้วก็อยากได้การ์ดที่หายากนะครับ แต่สิ่งที่จะเหลี่ยมต่อไปนี้ก็คือ แม่งการ์ดธรรมดาหายากกว่าอีก เออการ์ดธรรมดาหายากกว่าอีกเว้ยจริงๆคือการ์ด ultra คือแบบยังมันมันยังง่ายใช่ปะการ์ดธรรมดาหายากกว่าหนูคือคือมันจะเป็นตั้งแต่สติกเกอร์ละงานสติกเกอร์ตอนแบบเก็บสะสมหนังสือนะครับผมถามว่าหนังสือผมแลกมาไหมมีแลกมาแลกมาสองเซตเหมือนกันนะครับผมแล้วก็แบบ คือเขาขายสติกเกอร์ใบใบละห้าร้อยคือแบบเฮ้ยไม่ไหวว่ะถ้าถามว่าคือผมเอาตังค์อะไปเปิดสติกเกอร์อะ มัน มันแบบว่ามันไม่คุ้มอะนะครับผมว่าเอาตังค์ไปซื้อทีละลังดีกว่านะครับผมแต่รอบนี้ผมถือว่าคือทุกคนได้แตะต้อง เออคือแบบการ์ดที่หายากผมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ใครที่ได้การ์ดซ้ำระดับ normal อะไรเงี้ยก็ไปแลกๆกันนะครับอ่ะแลกๆกันแต่จริงๆแล้วเปิดได้เปิดเองเนี่ยได้ลุ้นเนี่ยดีกว่านะครับอ่ะต่อมานะครับผมพิเศษสำหรับคนที่เปิดครบแปดลังครับอ่ะเนี่ยผมยังไม่เคยแกะเลยนะตั้งแต่ผมแกะมาเนี่ยผมผมแกะการ์ดมาหมดแล้วแต่ผมไม่เคยแกะเลยนะครับไม่เคยแกะตัวนี้เลยนะครับออกมาเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูเลยนะครั้งแรกกันเลยนะครับผมอ่ะผมอยากมาคูณที่ว่าในส่วนของตัว ไอ้การ์ดเนี่ยมันเท่าไหร่นะอืม ตอนนี้มัน การ์ดมันทั้งหมดเอ่อ กี่ลังนะผมซื้อมาทั้งหมดแปดนะครับก็ เออเป็นเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองกล่องนะครับ คูณเข้าไปนะครับคูณสามนะครับแล้วก็เท่ากับแล้วก็คูณแปดนะครับโอ้ตอนนี้มีการ์ดทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าใบครับ นะครับ ครับแต่ถ้าลบไปก่อนหน้านี้คือ อ่ะมาฝรั่งหนึ่งกล่องหนึ่งอันนะครับ อ่ะ เจ็ดสิบสองเอ้ยแป๊บนึงนะ เจ็ดสิบสอง คูณแปด ผมมีมาฝรั่งทั้งหมดห้าร้อยกว่าชิ้นนะครับผมก็เคี้ยวกันหนุบหนับเลยครับ อ่ะโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวการ์ดแหล่นะครับที่มีครบเลยนะครับก็ รอบนี้ก็โอเคนะครับก็ขอให้น่ารักกันทุกรอบนะครับผมนะครับกับ Animate Run นะครับก็ จะได้เก็บสะสมกันต่อไปนะครับแล้วก็นักสะสมใหม่หรือนักสะสมเก่าก็จะได้มีกำลังใจในการสะสมด้วยนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปโดนพ่อค้าคนกลางนะครับอ่ะต่อมาเรามาเปิดทั้งแปดแบบกันเลยดีกว่านะครับผมแปดแบบที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับนี่เลยเขาจะซีลมาเป็นแบบนี้นะครับคือจะใส่มาอย่างนี้นะครับอ่ะไปดูการ์ดพิเศษกัน นะครับ แทนแทนเปิดครั้งแรกนะ เฮ้ยจริงๆเปิดครั้งแรกเพราะคุณเห็นซองผมยังไม่แกะผมก็มาเปิดครั้งแรกให้คุณเห็นเนี่ยแหละ มันจะมีแบบใส่สักสองใบไหมอ่ามาแล้วครับคือเรียงตามเบอร์เลยเบอร์ที่หนึ่งเจ้าพ่ออุลตร้าอุลตร้าแมนเคนนะครับ เคน เคนจริงๆนะครับอ่า มาอันที่สอง แกะปั๊บ อ๋อทาโร่นะครับผม อุลตร้ามัน number six อ่า มาเป็นเพลงเลยกู <laughs> ไม่รู้เขาร้องเงี้ยนะน่าจะใช่นะถ้าแกะมานะครับไม่ได้ดูเนื้อร้องนะครับผมก็อุลตร้าแมน number ที่หกนะครับ อ่ะต่อมานะครับเอานี่ เอชนะครับผมอ่าอุลตร้าแมนที่ใส่แหวนและแปลงร่างนะครับผมเป็นอุลตร้าแมนที่คู่หูแปลงร่าง ตุยไปแล้วครับ อ่าผู้ชายแปลงร่างคู่กับผู้หญิงนะครับ อ่าต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่ยอุลตร้าแมนอะไรเอ่ย มาแล้ว แจ็คนะครับผมอ่าอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ แจ็ครัสเซลเอ้ยไม่ใช่นะครับอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ นี่นะครับผม อ่ะ แจ็คแล้วนะครับมามามากันมากันให้ครบนะครับขอให้มากันให้ครบ มากันครบอยู่แล้วนะครับแต่คืออีกสี่แบบเนี่ย คือ Animate จะเอาไปออกทางไหน <laughs> คือผมตามอยู่แล้วตามแน่ๆนะครับ อ่ะมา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  ว้าบ ใบต่อมาอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับผม เซเว่นเซเว่นเซเว่น เซเว่นไม่มีอุลตร้าแมนซีเจนะหรือว่ามีอุลตร้าแมนแฟมิลี่ไหมอันนี้มีอุลตร้าแมนเซเว่นแล้ว อ่ะโอเคต่อมานะครับตัวต่อมาตัวต่อมา แหม แกะครับ อืม ต่อมาปุ๊บ เป็น อ่าด้านหลังด้วย เฮ้ยเราไม่เคยคุยด้านหลังเลยนะด้านหลังเขานี่สวยนะ นี่จะเป็น New Generation Hero นะครับ เปิดมานี่อุลตร้ามันนะครับผม อุลตร้าแมนนะครับ กันแทน อ่าสวยงามมากๆเลยนะครับ คือสวยทุกใบอยู่แล้วนะครับคืองานเนี้ยคือไม่ผิดหวังถามว่าในการปริ้นเนี่ย ดีกว่าปีที่แล้วไหมดีกว่า คือดีกว่าคือเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรื่องงานปริ้นงานอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับในเรื่องของการปริ้นของเขานะครับอ่ะต่อมาครับนี่เลย อุลตร้าแมนโซฟี่นะครับ อุลตร้าแมนโซฟี่ที่เป็นผ้าใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่นะครับคนละโซฟี่กันนะ อ่ะ และ ใบสุดท้ายนะครับผม จะขาดไม่ได้ก็คืออุลตร้าแมนอะไรก็รู้อยู่ เจ้าแม่อุลตร้านะครับ อ่า มาแล้วครับผมนี่นะครับก็จะเรียงตามเบอร์เลยอุลตร้าแมนเคนเบอร์หนึ่งนะครับก็จะเป็น ตัว rare เบอร์หนึ่งนะครับผม rare เบอร์สองเป็นเจ้าแม่นะครับผม rare เบอร์สามจะเป็นพี่ใหญ่โซฟี่นะครับ เบอร์สี่อุลตร้าแมนนะครับเบอร์ห้าเซเว่นนะครับผม หกแจ็คคือคือเขาจะเรียงตามปีที่ที่ออกมาเลย นะครับผมของอุลตร้าแมนนะครับเรียงตามซีรีส์เลยนะครับ แล้วก็ เอช แล้วก็ทาโร่ เด็กๆคือเขาเขาจะบอกคือเด็กๆนะตอนที่เด็กๆที่ดูนะ คือเขาไม่ได้บอกว่าอุลตร้าแมนเอชนะ คือแบบช่องอุลตร้าแมนเอ เอกับเอชมันก็ เหมือนกันนะ เหมือนกันเลยเวลาเราเล่นไพ่อ่ะอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมเรียงเป็นเรียงเป็นบรรทัดฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ อ่า คือ นี่ มาละ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เลย ครบทั้งแปดแบบ เรียบร้อยนะครับ เฟรมกล้องอาจจะไม่พอไงต้องขออภัยนะครับ คือไม่ได้เซ็ตนะแต่จะอัดก็อัดแบบสดๆเลย นะครับผมนี่คือทั้งแปดแบบนะครับของ ultraman นะครับแล้วก็เรายังขาดอีกสี่แบบนะครับ สี่แบบที่ที่คือถามว่าเขาก็ยังไม่ได้โฆษณาลงไปหรอกแต่คุณมีตัวใบเช็คอะครับ เขาก็เขาก็จะเห็นแล้วนะครับ อ่ะ นี่เลยนะครับ นี่อีกสี่แบบ นะครับก็จะเป็น เลโอ นะครับยูเลียน คิงและซีโร่นะครับ ต้องได้เราต้องได้ใบนี้ นะครับบอกไว้ก่อนนะครับผมก็ โอเคครับในหนึ่งกล่องของเรานะครับผมที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับมีทั้งหมด หกแพ็คนะครับแพ็คละสิบสองกล่องนะครับผมก็คุณก็ได้ลุ้นการ์ดแน่ๆนอนๆนะครับผมก็เจ็ดสิบสองคูณสามนะครับผมคุณก็จะมีทั้งหมดการ์ดตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวใบที่เป็นใบเช็คนะครับก็จะมีให้อยู่แล้วนะครับทุกกล่องทุกลังนะครับผมจะมีมาให้นะครับก็ อย่าไปโดนหลอกโดนซื้อตาม Shopee นะครับผมพ่อค้าที่เขา ขายโกงคุณเอากำไรนะครับก็ อย่าไปโดนนะครับแนะนำให้ซื้อกับทางร้านดีกว่านะครับผมก็พ่อค้ามาเห็นก็อยากจะด่าก็ด่าเลยครับเรื่องผมนะครับก็ อย่าไปโดนไปซื้อกับร้านค้าดีกว่านะครับอ่ะก็คลิปนี้นะครับผมก็ ล่ำลากันไปก่อนนะครับผมกับการ์ด ultraman นะครับผมแล้วดูว่าปีนี้นะครับผมจะเก็บครบไหมนะครับผมกับซีรีส์การ์ด ultraman นะครับผมก็ยังไงก็ไม่น่าพลาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกถ้างานเก่าปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรวมอีก อี พี หนึ่งให้ดูทีเดียวแล้วกันนะครับผมยังไงก็เก็บตังค์กันไว้เยอะๆนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ